ธรรมะกับธุดงค์วันนี้มา งานปริวาสกรรม วัดธุดงค์สมเด็จบ้าน ทุ่งนางครวน ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิ กันนี้อาตมามาที่ อ่าเจริญพรโยมเป็นครูใช่ไหม
ครับผม
เอ่อ มาจากที่ไหนเอ่ย
ใช่ครับ
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านห้วยเสือครับ
บ้านห้วยเสือมาเข้าพาเด็กมาเข้าโครงการ
ครับผม
เกี่ยวกับโครงการ
เขาพุทธพุทธบุตรครับเขาค่ายพุทธบุตร
พุทธบุตรนะ
ครับผม
ก็พอดีอาตมาสอนอยู่ที่ เฟซบุ๊กบ้าง <laughs> ไลน์บ้างแล้วก็ ยูทูบ บ้างโยมก็เลยอยากจะรู้ว่าสมมุติว่าทุกวันเนี่ยพวกเยาวชนเนี่ยติด
ครับผม
เรื่องของเสพสารเสพติดอะไรเนี่ยเยอะโยมมีความคิดว่ายังไงบ้าง
ในกรณีนะครับก็คือว่าอย่างน้อยทุกวันนี้มันเป็นไปตามสภาพสังคมปัจจุบันหรือหลายๆอย่างซึ่งมีสิ่งยั่วยุอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ในการที่ เด็กกลุ่มนำนำเด็กที่มีกลุ่มกลุ่มเสี่ยงนะครับมาเข้าค่ายตรงนี้นะครับมันก็คือจะช่วยให้เขาได้เออรู้สึกถึง
ถึง ถึงความดีที่
ความดีความงามใช่ครับความดีความงามด้วยว่ารู้สึก
จะได้ไม่ไม่ไปตกหมกมุ่นอยู่ในความคิดแบบนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อยู่ที่ ชุมชนที่ไหนที่โรงเรียนอะไรครูครูเป็นครูชื่ออะไร
เออผมอะชื่อสุพัฒน์ครับสุพัฒน์ทองไพวันนะครับเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยเสือนะครับ
บ้านห้วยเสือนะ
ใช่ครับ
อ๋อที่บ้านห้วยเสือนี่เป็นเด็ก ประถมนะยัง
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับก็จะมีตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมตั้งแต่ชั้นระดับชั้นอนุบาลนะครับแล้วก็มีประถมแล้วก็มีมัธยม
เรื่องปัญหาเรื่องยาเสพติดอันนี้ยังไม่มีนะ
โรงเรียนโรงเรียนไม่ไม่ไม่มีครับ
เพราะว่ายังเด็กยังไม่โตมากนะแต่ว่าครูก็จะให้
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็นชุมชน ใช่
นโยบายก็คือการที่ว่าให้เรียน พื้นฐานไปให้เข้าค่ายให้เข้าอะไรอบรมอย่างนี้เพื่อป้องกัน
ใช่ ใช่ครับมีการปรับพื้นฐานใช่ครับ แล้วชุมชนก็ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วด้วยครับเลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่
ขอบคุณคุณครูมากนะ
ครับผม
อ้าวเจริญพรนักเรียนนี่ชื่ออะไรเอ่ย
วินครับ
ชื่อวินวินอายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบสี่ครับ
สิบสี่ อ่านักเรียนเนี่ยคิดว่ายังไงในช่วงนี้เรื่องของวัยรุ่นที่เราเนี่ยติดอันดับในเรื่องของการติดสารเสพติด อ่าพวกเราเนี่ยอายุสิบสี่ปีแล้วเนี่ยเรามีความคิดยังไงว่า เอ่อถ้าโตขึ้นมาเราจะเข้าไปหมกมุ่นในเรื่องของยาเสพติดไหม เรามีความคิดยังไงในเรื่องของยาเสพติด ถ้าหากว่าเราเข้าไปเสพแล้วเนี่ยมันจะ เอ่อเกิดโทษกับเราไหมเราคิดว่า
เกิดครับ
เกิดเหรอเกิดโทษยังไงบ้างเราคิดว่า เกี่ยวกับพ่อแม่ เกี่ยวกับพ่อแม่จะเสียใจไหม
เสียใจครับ
แล้วตัวเราคิดว่าถ้าเราไปติดแล้วจะเราจะเสียใจไหม
เสียใจครับ
เออนอกจากเราจะเสียใจแล้วพ่อแม่จะเสียใจแล้วประเทศชาติของเราก็จะไปเป็นอันดับโลกเข้าใจไหมของความไม่ดีสมมุติว่าเราเนี่ยถ้าเติบโตขึ้นไปเนี่ย เราเป็นวัยรุ่นที่ติดยาหรือว่า เราไปหลงเสี่ยงกับกลุ่มพวกเนี้ย ไปเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเราจะพอใจไหม
ไม่พอใจครับ
ถ้าไม่พอใจเราจะต้องป้องกันตัวครับเข้าใจไหมลูกเข้าใจป่ะ เนี่ยก็คือดีแล้วที่เรามาเข้าค่ายพุทธบุตรเข้าใจไหมเพราะว่า เเราจะได้ เรียกว่าเพื่อจะป้องกันเราจะเอาความดีทำความดีโดยการที่ว่า ได้อบรมเนี่ยเอาคุณธรรมเนี่ยเข้าไปไว้ในจิตในใจเวลา เราจะได้ยินว่าสมมุติว่า ประเทศชาติทุกวันเนี่ยใช่ไหมล่ะ เด็กเนี่ย เขามีการวิจัยแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยได้อันดับหนึ่งแล้วของโลกเข้าใจไหมก็คือเป็นการที่ว่า ไปติดในเรื่องของสารเสพติดถ้าอย่างนั้นถ้าพวกเราเนี่ยก็คือเราอย่าไปเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเข้าใจไหมเราจะต้องป้องกันตัวเองเข้าใจไหมลูกนะ
ใช่ครับ
ก็ นี่โรงเรียนที่ไหนนะชื่อบอกชื่อโรงเรียน
โรงเรียนบ้านห้วยเสือครับ
บ้านห้วยเสือตั้งใจนะว่าจะไม่ไปเป็นคนกลุ่มนั้น
ตั้งใจครับ
เออจะทำให้ตัวเองให้ดีให้พ่อแม่ให้ดีให้ประเทศชาติให้ดีไม่เสียหายเนาะ
ครับ
เออดีมากหลวงพ่อก็อนุโมทนาด้วยนะ
ครับ
สาธุสาธุ อ่ะเจริญพรคุณครูเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนึงจับแว่นนะ ก็คือ ก็เอาแบบง่ายๆนี่แหละอาจารย์ก็พอดี จะเอาไปลง เฟซบุ๊ก บ้าง YouTube บ้างนะก็อยากถามคุณครูคือเป็นครูประจำห้องเรียนเนาะ
ค่ะ ครูประจำชั้นค่ะ
ครูชื่ออะไรเอาถาดวางก่อนก็ได้เอามือพนม อ่าอ่า
ชื่อครูกาญจนาศรีสุขค่ะ
อ่าครูกาญจนา ในเรื่องของช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของ เรียกว่า ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการประพฤติตนในเรื่องของ อ่าไม่ว่าจะเป็นเยาวชนไทยหรือว่า อ่าผู้ใหญ่ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน อ่าหรือว่า ยุวชนเนี่ยก็คือติดยามั่วกามอะไรพวกนี้ในช่วงนี้เราจะมีปัญหาพวกนี้มั่ง ในฐานะที่เป็นครูเนี่ยครูคิดว่าจะพยายามจะแก้ปัญหาแบบไหนดีหรือว่าเราจะทำงานของเราอย่างไงดี
อืม ก็อย่างแรกค่ะ ก็ให้ความรู้ค่ะ ความรู้แก่เด็กนักเรียน
เด็กนักเรียน
นะคะ เกี่ยวกับทั้งยาเสพติดทั้งการคอร์รัปชันพวกนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วก็พานักเรียนเข้าค่ายในการทัศนศึกษาหาความรู้นอกสถานที่นะคะให้เขาได้เห็นแหล่งเรียนรู้จริงๆนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะจากสื่อของภายนอกนะคะที่มันจะมันเป็นโทษกับตัวเขา
อืม ก็คือเราก็พยายามที่จะเป็นครูเนี่ยก็พยายามที่จะอบรมเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ อย่างพระก็เหมือนกัน ช่วงในช่วงวันเนี่ยโยมก็คือเรื่องเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาก็เหมือนกันว่าเราเป็นพระเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นที่พึ่งอะไรให้โยมได้เหมือนกันพระก็ขนขวายโยมทำทุกอย่าง <laughs> แม้แต่เนี่ยก็คือทำแม้แต่เรื่องของ YouTube เนี่ยก็เพื่อเผยแผ่ไปว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจถึงแม้ว่าเราจะทำอะไรได้ไม่มากแต่ก็พยายามที่จะช่วยกันโยมว่าสมมุติว่าโยมเนี่ยก็เป็นหนึ่งแรง พระก็เป็นหนึ่งแรงเหมือนกันต่างคนต่างก็ช่วยกันว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นใช่ไหมอ่านี่ก็เหมือนนักเรียนเหมือนกันลูกเข้าใจไหมเราจะต้องทำตัวเองให้ดีขึ้นเข้าใจไหมเราจะไม่ไปเป็นคนกลุ่มนั้นกลุ่มที่ไม่ดีเข้าใจไหมเราจะเป็นคนกลุ่มดีนะพวกเราต้องเป็นเยาวชนที่ดีนะลูกอ่าวันนี้ก็อนุโมทนากับคุณครูนะและกับนักเรียน บ้านห้วยเสือเนาะอ่าตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิที่ได้มาร่วมกันประพฤติธรรมแล้วก็ขออนุโมทนาให้บุญกุศลนี้เป็นพลปัจจัยให้เด็กๆเป็นเยาวชนของชาติที่ดีนะแล้วก็ประเทศชาติของเราก็จะมีชื่อเสียงดีขึ้น นะขอให้เราพัฒนาในด้านดีขึ้นมาขอให้ บุญกุศลนี้เป็นพลปัจจัยให้เราเป็นเด็กดีของชาติเป็นเด็กดีของพ่อแม่เป็นเด็กเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติให้เจริญมั่นคง จนกว่าพวกเราเนี่ยจะ ได้มรรคผลนิพพานทุกรูปทุกนามเทอญ เจริญพร